ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ Vacancy ห้องว่างให้เชือดภาคที่สอง เรื่องราวการเอาชีวิตรอดทั้งหมดเริ่มต้นที่สองสามีภรรยาสุดเซียน ทั้งคู่ที่เพิ่งเสร็จมาจากงานแต่งหมาดๆกำลังซิ่งรถสปอร์ตออกมานอกเมืองเพื่อหาที่นอนกัน แต่ดูเหมือนเจ้าสาวจะอดใจไม่ไหวก็เลยจอดทำมันข้างทางนี่แหละทว่าทันใดนั้นกลับมีชายคนหนึ่งโผล่เข้ามาเคาะกระจกบอกให้ทั้งคู่ไปทำที่อื่นไปนี่มันที่ส่วนตัวเล่นเอาหลอนตั้งแต่เริ่มเรื่องกันเลยไม่นานจากนั้นทั้งสองสามีภรรยาจะมาถึงโรงแรมผู้เป็นสามีรีบวิ่งไปเปิดห้องจ่ายเงินแบบไม่ต้องทอนส่วนภรรยานี่ก็จะแหกปากโวยวายเร่งให้สามีไวๆพอมาถึงห้องทั้งสองคนก็ไม่รอช้าเริ่มบรรเลงเพลงรักกันอย่างเมามันฝ่ายชายพยายามปิดไฟแต่สวิตช์ไฟมันกลับใช้ไม่ได้ ตัดมาที่ด้านพนักงานของโรงแรมกลายเป็นว่าพวกเขาได้อัดคลิปของสามีภรรยาเอาไว้ทุกมุมพอเสร็จกิจสองสามีภรรยาจะเปิดประทุนขับรถซิ่งอย่างกับจะรีบไปตายเล่นเอาพนักงานโรงแรมถึงกับยืนลุ้นว่าพวกมันจะรอดกันไหมทันใดนั้นจะมีรถกระบะขับสวนเข้ามาพนักงานโรงแรมที่มีชื่อว่ากอร์ดอนเขาบอกให้ลูกน้องที่มีชื่อว่าลิกซี่รีบไปทำความสะอาดห้องเมื่อกี้ซะพอลูกค้าคู่ใหม่เข้ามากอร์ดอนก็แอบมองไปที่รถปรากฏว่าลูกค้าคนนี้ได้พาคุณตัวมาด้วยกอร์ดอนขอดูบัตรประชาชนแต่ลูกค้าที่ชื่อว่าสมิธก็บอกเขาลืมไว้ในรถกอร์ดอนพยายามถ่วงเวลาเอาไว้แล้วเหลือบไปมองว่าลิกซี่มันออกมาจากห้องนั้นแล้วหรือยังเมื่อเห็นว่าลิกซี่ออกมาแล้วกอร์ดอนจึงเอากุญแจห้องหมายเลขหกให้แล้วก็เหมือนเดิมทั้งสองคนแอบอัดวิดีโอคลิปไว้อีกเช่นเคยแต่ที่ผิดสังเกตคือชายคนนี้ที่มีชื่อว่าสมิธเขากลับหยิบผ้ายางขึ้นมาปูบนเตียงก่อนแล้วสั่งให้ผู้หญิงนอนคว่ำหน้าลงไปทั้งคู่ตั้งใจมองว่ามันจะทำอะไรกันแน่ทันใดนั้นสมิธจะหยิบมีดออกมาแล้วเขาก็ได้กระหน่ำแทงรัวๆเป็นสิบสิบครั้งใส่คุณตัวเธอกรีดร้องลั่นได้เพียงแค่ สองสาม ครั้งแรกที่โดนแทงส่วนครั้งที่เหลือมีแต่เสียงมีดคมๆปะทะกับเนื้อนิ่มๆพนักงานทั้งสองคนถึงกับช็อกในสิ่งที่เห็นตัดมาที่สมิธพอเสร็จกิจมันจะห่อศพหญิงสาวพร้อมกับเสื้อผ้าของตัวเองเพื่อนำไปทิ้งแต่พอเปิดประตูมันกลับโดนลิกซี่เอาด้ามปืนลูกซองกระแทกหน้าจนสลบ ฉากต่อมาไม่นานหลังจากนั้นจะมีรถเทรลเลอร์เข้ามาจอดในโรงแรมซึ่งดูแล้วมันคล้ายกับรถในภาคแรกมากๆโดยชายคนนี้จะเป็นพ่อค้าคนกลางที่เข้ามาซื้อวิดีโอซึ่งมันก็เป็นวิดีโอที่กอร์ดอนอัดไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองแล้วพอพี่หมวกแดงดูคลิปเขาก็บอกว่าเอา ยี่สิบห้า ก๊อปปี้ก็พอช่วงนี้คนเริ่มเบื่อแล้วขายไม่ค่อยได้แต่พอพี่หมวกแดงจะออกไปจากห้องเขาดันหันไปเห็นด้ามปืนที่เปื้อนเลือดพี่หมวกแดงเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นไอ้ลิกซี่ปากไวเกินอ้าปากบอกว่ามีชายคนหนึ่งเข้ามาก่อกวนกอร์ดอนพยายามบอกให้มันหยุดพูดแต่ก็ไม่ทันกอร์ดอนลังเลสักครู่แล้วจึงเปิดวิดีโอล่าสุดให้เขาดู พอพี่หมวกแดงดูเขาก็ชอบใจมากๆวิดีโอแบบนี้สิแปลกใหม่โดนใจสุดๆจากนั้นไอ้สองตัวนี้จะพาพี่หมวกแดงไปหาสมิธที่ตอนนี้เขาโดนมัดล่ามไว้กับเก้าอี้ไอ้สมิธที่ตื่นแล้วจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้เธอฆ่าตัวตายเองลิกซี่ตบหัวมันแทบหลุดแล้วบอกว่าพวกเราเห็นหมดแล้วว่าแกฆ่าผู้หญิงคนนี้จะดูเทปไหมล่ะสมิธหัวเราะลั่นสวยชิบหายเลยมาเจอไอ้พวกถ้ำมองแล้วจะเอายังไงล่ะจะฆ่าฉันงั้นหรอพี่หมวกแดงหันไปปรึกษากับกอร์ดอนซึ่งดูเหมือนพวกเขาก็ต้องฆ่าไอ้สมิธแหละจะแจ้งตำรวจก็ไม่ได้ไม่งั้นพวกเขาเองก็จะโดนไปด้วยข้อหาติดกล้องวงจรปิดเพื่ออัดคลิปไปขายสมิธที่ฟังอยู่เลยเสนอไอเดียสุดบรรเจิดเอางี้สิทุกวันนี้ธุรกิจหนังผู้ใหญ่มันน่าเบื่อจะตายคนดูกันจนเอียนแล้วแบบที่เขาทำนี่สิมันเป็นของหายากการได้ฟังคนอื่นกรีดร้องขอความเมตตามันสุดแสนจะมีความสุขปล่อยฉันไปสิแล้วเรามาร่วมงานด้วยกันพวกแกมีสถานที่พร้อมส่วนฉันจะเป็นคนลงมือทำเองพี่หมวกแดงพอได้ฟังก็เห็นด้วยกับคำพูดของสมิธลิกซี่พยายามห้ามฆ่ามันซักก็สิ้นเรื่องแต่พี่หมวกแดงก็ตอบตกลงเพียงแต่มีข้อแม้อยู่ว่าทุกอย่างต้องให้กอร์ดอนเป็นคนควบคุมสมิธก็ตอบตกลงกลิ่นของเงินมันช่างหอมหวานยิ่งนัก สามวันต่อมาเราจะมาอยู่กับเคเลฟ เจสสิก้า และเทเลอร์ ทั้งสามคนกำลังขับรถตรงไปที่บ้านพ่อแม่ของเจสสิก้าเพื่อย้ายไปอยู่ที่นั่นด้วยกัน โดยตอนนี้มันก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืน อีกสักสามชั่วโมงก็น่าจะถึงบ้านของเจสสิก้าแล้ว เทเนอร์เลยเสนอให้หาที่พักกันก่อนไหม มันคงไม่ดีแน่ถ้าไปบ้านพ่อตาครั้งแรกตอนตีสาม เคเรฟเองก็เห็นด้วย พวกเขาจึงจอดแวะพักโรงแรมข้างทางกันก่อน แล้วที่ฟลุกมากมันก็ดันเป็นโรงแรมของไอ้พวกสามตัวบาทในตอนต้นเรื่อง พอรถจอดเคเลฟกับเจสสิก้าจะลงไปเปิดห้อง กอร์ดอนก็ถามว่ามากันกี่คน เจสสิก้ารีบบอกไปว่ามากันแค่สองคน เพราะไม่งั้นอาจจะเสียค่าที่พักเพิ่มอีกห้อง กอร์ดอนยื่นกุญแจให้ แล้วกดปุ่มส่งสัญญาณบอกให้เพื่อนๆอีกสองคนเตรียมตัวได้เลย มีเหยื่อรายแรกเข้ามาแล้วทว่าพอทั้งสองคนกลับมาขึ้นรถ ไอ้เจ้าเทเนอร์มันก็ไม่อยู่ เคเลฟก็บอกมันคงไปวิ่งเล่นแถวนี้ละมั้ง เดี๋ยวมันก็คงตามมาเองแหละ พอเข้ามาในห้องพัก เคเลฟจะหยิบโทรศัพท์ออกมาโทรหาเทเนอร์ แต่โทรศัพท์ก็ดันไม่มีสัญญาณ เจสสิก้าก็บอกช่างหัวมันเถอะ เรามาสนุกกันดีกว่า เคเลฟรีบปิดไฟแล้วเริ่มบรรเลงเพลงรักทันที ทว่าที่หน้าห้องกลับมีเงาของใครบางคนมายืนรออยู่ด้วยทันใดนั้นที่ประตูหน้าห้องจะถูกเขย่าอย่างแรง เคเลฟกับเจสสิก้าตกใจนี่มันเกิดอะไรขึ้น เขารีบลุกไปเปิดไฟแล้วมองไปด้านนอก ดูเหมือนมีคนกำลังทุบประตูเข้ามา แต่จู่ๆประตูห้องขวาก็มีคนเคาะเสียงดัง ที่ซวยคือประตูบานนั้นมันไม่ได้ล็อกด้วย เคเลฟรีบวิ่งไปดันประตูงับมือคนร้ายที่ยื่นมือเข้ามาพอดี แต่กลายเป็นว่าคนที่โผล่ออกมาดันเป็นไอ้เจ้าเทรนเนอร์ ขณะเดียวกันที่ประตูหน้าห้องเสียงเคาะมันก็หยุดลง เทรนเนอร์โวยวายลั่น มือเขาคงจะหักแล้วละมั้ง เคเลฟก็ขอโทษด้วยนึกว่าไอ้บ้าที่ไหนมันบุกเข้ามาเจสสิก้าก็ถามว่าแกมาจากทางไหนเทเนอร์เลยบอกว่าหน้าต่างห้องน้ำห้องข้างๆมันเปิดทิ้งเอาไว้เขาเลยปีนเข้ามาเดี๋ยวคืนนี้เขาจะไปนอนห้องข้างๆนั่นเองพักฟรีด้วยเงินก็ไม่ต้องจ่ายเจสสิก้าหัวเราะลั่นเธอขอไปอาบน้ำก่อนละกันก่อนที่จะโดนไล่ออกจากโรงแรมกันทั้งหมด ฉากตัดมาที่ลิกซี่เขาจะเข้ามาบอกกอร์ดอนว่ามีแขกมาเพิ่มเป็นสามคนกอร์ดอนเลยสั่งไปว่าเลื่อนแผนการออกไปก่อนสามคนมันเสี่ยงเกินไปแต่พอลิกซี่ไปบอกสมิธเขาก็ไม่สนคำสั่งของกอร์ดอนมันอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะลงมือกลับมาที่กอร์ดอนปรากฏว่าจะมีแขกเข้ามาเพิ่มอีกสองคนกอร์ดอนเลยโกหกไปว่าตอนนี้ห้องพักเต็มหมดแล้วแต่ยังไงเดี๋ยวเขาจะโทรถามโรงแรมที่อยู่ถัดไปให้ว่ายังมีห้องว่างอยู่ไหมระหว่างนั้นไอ้บ้าสมิธดันเดินถือมีดตรงเข้ามาจะแทงคุณนายที่อยู่ในรถกอร์ดอนส่งสัญญาณบอกให้มันหยุดเดี๋ยวนี้เรียกได้ว่าอีป้ารอดตายได้อย่างหวุดหวิดพอทั้งสองผัวเมียออกไปกอร์ดอนจะเรียกสมิธเข้ามาคุยด้วยแกไม่เข้าใจคำว่ายกเลิกงั้นหรอแขกมีสามคนมันเกินแผนเราไปแล้วสมิธเลยด่ากอร์ดอนว่าปอดแหกก็หลบไปเดี๋ยวเขาจะรุยเอง ฉากต่อมาตัดมาที่เทเนอร์เขาจะแยกมานอนดูทีวีในห้องข้างๆแต่พอภาพในทีวีฉายขึ้นมากลับเป็นภาพสดๆของห้องเคเรฟที่ตอนนี้เพื่อนชายกำลังนัวเนียอยู่กับเจสสิก้าเทเนอร์รีบเปิดประตูเข้ามาเคเรฟกับเจสสิก้าตกใจร้องลั่นนี่แกทำบ้าอะไรกันเทเนอร์เจสสิก้าโวยวายลั่นไม่ยอมหยุดเทเนอร์ก็บอกใจเย็นๆแล้วมาดูนี่ก่อนเคเลฟเดินตามเข้ามาดูที่ทีวีชิบหายล่ะนี่มันอัดวิดีโอพวกเรามาตลอดเลยนี่หว่าเจสสิก้าพอรู้รีบไปแต่งตัวทันทีขณะเดียวกันด้านไอ้สามชั่วก็รู้แล้วว่าแขกในห้องรู้ตัวกันหมดแล้วสมิธเลยเสนอว่าไม่ต้องรีบฆ่าพวกมันก็ได้ ค่อยๆเล่นกับพวกมันดีกว่าแบบนี้สนุกกว่าตั้งเยอะ กลับมาที่เคเลฟมันจะโมโหจัดชวนเทเนอร์ไปซัดพวกมันกันเลยดีกว่าแต่เทเนอร์ก็ห้ามเอาไว้ขึ้นไปมีหวังโดนปืนลูกซองอัดหน้าแน่เทเนอร์เลยบอกว่าเรารีบเก็บของแล้วกลับขึ้นรถกันเลยดีกว่าแต่พอทั้งสามคนวิ่งมาขึ้นรถรถมันดันสตาร์ทไม่ติดท่ามกลางความสับสนและความวุ่นวายไอสมิธกับลิกซี่ก็ขับรถกระบะเปิดไฟสูงอัดใส่ทั้งสามคนกอร์ดอนหยิบกล้องวีดีโอขึ้นมาถ่ายลิกซี่หยิบปืนลูกซองยิงถล่มใส่รถขู่ให้พวกมันกลัวเคเลฟตะโกนบอกให้เพื่อนๆลงไปจากรถเราต้องหนีกลับไปที่ห้องพักกันก่อนพอเข้ามาในห้องได้เคเรฟก็บอกว่าพวกมันกำลังเล่นกับเราถ้ามันจะฆ่าเราจริงๆป่านนี้เราตายไปแล้วทันใดนั้นเจสสิก้าจะถามว่าทำไมพวกมันถึงรู้ชื่อของเราได้ทั้งที่พวกเราก็ไม่เคยบอกมันเลยคิดได้อย่างเดียวเลยว่ามันดักฟังเราอยู่ตลอดเวลาสักพักเคเรฟจะนึกขึ้นมาได้ว่าห้องน้ำมันมีหน้าต่างนี่เราหนีออกไปทางนั้นก็ได้แต่เทเนอร์ก็ไม่เห็นด้วยเพราะไม่รู้ว่าพวกมันจะดักรอเราอยู่ไหม เพียงแต่ขืนอยู่แบบนี้ก็มีแต่รอความตาย เทเนอร์จึงปีนนำออกไปเป็นคนแรก คนต่อมาคือเจสสิก้า แต่พอถึงคิวของเคเลบเขากลับโดนดึงขาเข้าไปในบ้าน เจสสิก้ากรีดร้องเรียกหาแฟนตัวเอง เทเนอร์ดึงตัวเธอเอาไว้ ทั้งสองคนวิ่งอ้อมมาที่ด้านหน้ามองดูผ่านกระจก เคเลบโดนมัดติดกับเก้าอี้ เทเนอร์พยายามพังประตูเข้าไปช่วย แต่ไอชั่วสมิธก็ไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดรอดไป มันกระซวกมีดรัวๆเข้าท้องเคเลบเป็นสิบสิบครั้ง เจสสิก้ามัวแต่ร้องไห้แทนที่จะพากันวิ่งหนี จนพวกมันเปิดประตูออกมาอีสองคนนี้ถึงค่อยวิ่ง ทั้งสองคนรีบวิ่งตรงเข้าไปในป่า เจสสิก้าบอกให้เทเนอร์กลับไปช่วยเคเลบสิทิ้งเขาไว้แบบนั้นมันไม่ได้ ทำไมถึงทิ้งแฟนเธอเอาไว้แบบนั้น เทเนอร์ตะโกนอัดใส่หน้าเธอไปว่าเคเลบมันตายไปแล้ว เจสสิก้าระเบิดอารมณ์ตบเข้าหน้าเทเนอร์เต็มๆ แต่เทเนอร์ก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรเธอ เขาเองก็เสียใจเหมือนกันที่ต้องมาเจอแบบนี้ แต่เคเลบเขาตายไปแล้วเธอเองก็เห็นนี่ จากนั้นเทเลอร์จะวิ่งมาชนกับลิกซี่แล้วล้มลง เจสสิก้าหันกลับมาหยิบท่อนไม้ฟาดใส่ไอ้ชั่วจนล้ม แล้วรีบพาเทเนอร์หนีไปกันต่อ พอไอ้ชั่วอีกสองคนตามมามันก็เริ่มด่ากันเองแล้ว เพราะกอร์ดอนอุตส่าห์ย้ำนักย้ำหนาไว้อย่าลงมือ สมิธก็สั่งให้ไปช่วยกันดีกว่าอย่าเอาแต่บ่น กลับมายังทั้งสองคน พวกเขาได้วิ่งรุยตามแม่น้ำมาเรื่อยๆ จนมาถึงบ้านหลังหนึ่งที่อยู่กลางป่า ทั้งสองคนเข้าไปทุบประตูรัวๆ จนมีคุณลุงกับคุณป้าที่ชื่อว่าออสติสกับโดลิสเปิดประตูออกมา ไอ้เจ้าเทเนอร์ก็บอกว่ามีคนที่โรงแรมกำลังไล่ฆ่าพวกเขา ขอคุณลุงคุณป้าเข้าไปหลบในบ้านหน่อยได้ไหม แต่ด้วยน้ำเสียงที่ดูไม่เป็นมิตรของเทเนอร์ คุณลุงออติสเลยไม่ให้เข้า เจสสิก้าที่เป็นคนพื้นเมืองเลยบอกให้เทเนอร์หุบปากสักที เธอจะเป็นคนพูดเอง เจสสิก้าพูดอย่างไพเราะ ขอร้องให้คุณป้าช่วยกดโทรศัพท์โทรหาตำรวจให้หน่อยก็ได้ เราจะไม่เข้าไปในบ้านเลยลุงออติสเลยโอเคแล้วบอกจะโทรให้ ไม่นานนักป้าโดริสจะพาทั้งคู่เข้ามาในบ้าน เธอดูออกว่าคนพวกนี้ไม่ได้เป็นสิบแปดมงกุฎ ไม่นานจากนั้นจะมีเสียงรถยนต์มาที่หน้าบ้าน ลุงออติสออกไปดู แต่พอกลับเข้ามากลายเป็นว่าไอ้พวกที่โรงแรมดันเข้ามาด้วย คุณป้าโดริสลุกขึ้นยืนแล้วถามผัวว่านี่มันเรื่องอะไรกัน ออติสเลยบอกว่าเขาโทรไปที่โรงแรม กอร์ดอนบอกว่าคนพวกนี้ขโมยของของเขามา แต่ป้าโดริสก็ไม่เชื่อ ขโมยของบ้าบออะไรจะมาไล่ฆ่ากันขนาดนี้ ถ้าเกิดขโมยของจริงก็แจ้งตำรวจสิ ที่สำคัญไอ้หน้าเหี้ยมด้านหลังนั้นมันเป็นใคร กอร์ดอนก็บอกลูกจ้างคนใหม่ ทันใดนั้นไอ้สมิธมันจะไม่สนห่าสนเหวอะไรแล้ว มันลั่นไกยิงป้าโดริสเข้าท้องจนร่วง ตามมาด้วยการยิงออติสตายไปอีกคน กอร์ดอนถึงกับช็อก เวรแล้ว นี่มันคนรู้จักของเขาทั้งนั้นเลยนะ เจสสิก้าตะโกนบอกให้เทเนอร์วิ่งสิลูกปืนของมันมีแค่สองนัด แต่พอทั้งคู่วิ่งออกมานอกบ้าน เทเนอร์ก็โดนลิกซี่ใช้ด้ามปืนฟาดเข้าหน้าเต็มๆจนสลบ ส่วนเจสสิก้าก็โดนไอเลวสมิธจับตัวเอาไว้ได้ แต่ก่อนที่พวกมันจะไป ไอสมิธก็สั่งให้กอร์ดอนไปพังข้าวของในบ้านซะ เพื่อทำให้เห็นว่ามีคนเข้ามาปล้นแล้วฆ่าทั้งสองคนทิ้ง ฉากต่อมาเจสสิก้าจะตื่นขึ้นมาบนเก้าอี้ในห้องพักที่โรงแรม โดยเธอก็ได้โดนมัดแขนมัดขาเอาไว้อย่างแน่น พร้อมด้วยกล้องวิดีโอตั้งอยู่ตรงหน้า เจสสิก้าดิ้นสุดแรงจนกรงเก้าอี้มันหัก ตัดมาที่ไอ้พวกชั่วทั้งสามคน สมิธจะชวนเพื่อนๆให้ไปสนุกกับของเล่นชิ้นสุดท้ายกันดีกว่า แต่กอร์ดอนกับลิกซี่ก็ไม่เอาด้วย เขารับไม่ไหวจริงๆที่ต้องเป็นคนลงมือทรมานผู้หญิงจนตาย สมิธเลยด่าทั้งคู่ว่าแล้วแบบนี้จะมีพวกแกไว้ทำไม ฉากต่อมาตัดไปยังห้องพัก ไอเลวสมิธจะเข้ามาเตรียมอุปกรณ์เพื่อเล่นกับของเล่นชิ้นสุดท้าย ทว่าเจสสิก้าอาศัยจังหวะที่มันเผลอกำกรงไม้ไปแหลมแทงเข้าหน้าไอ้ชั่วอย่างแรง สมิธกรีดร้องลั่น ลิกซี่ที่เห็นเหตุการณ์ผ่านทางกล้องวิดีโอ เขาเลยหยิบมีดแล้วกำลังจะเข้ามาช่วย แต่พอมาถึงเจสสิก้าเธอก็หายตัวไปแล้ว ส่วนไอ้ชั่วสมิธก็กำลังใช้ผ้าอุดรูรั่วที่อยู่บนใบหน้าแล้วจากนั้นไอ้สามตัวบาดจะแยกย้ายกันตามหาสาวน้อย เธอคงวิ่งหนีเข้าไปในป่าแล้วละมั้ง ทว่าอันที่จริงเจสสิก้าหลบอยู่ใต้ถุนบ้าน ที่พื้นไม้ด้านบนเต็มไปด้วยตะปูนับร้อยตัวที่ตอกลงมา เจสสิก้าคลานอย่างช้าๆและให้เบาที่สุด เธอคลานต่อไปเรื่อยๆจนเจอกับศพของหญิงสาวเมื่อสามวันก่อน เธอถูกเอามาซ่อนไว้ในใต้ถุนห้องนี้นี่เอง พอคลานต่อมาเรื่อยๆเจสสิก้าก็ได้พบกับศพของเคเลฟเธอเข้าไปกอดแฟนไว้แน่นพร้อมน้ำตาที่ไหลท่วมใบหน้า แต่และจู่ๆเจสสิก้ากลับโดนใครบางคนจับขา พอหันไปดูก็พบว่าเป็นไอ้เจ้าเทเนอร์ ที่ตอนนี้สภาพทั้งตัวเต็มไปด้วยเลือด ดูแล้วมันคงถูกทรมานไปก่อนที่จะถึงคิวของเจสสิก้า เทเนอร์ร้องขอให้เจสสิก้าช่วยเขาที ทันใดนั้นไอ้บ้าลิกซี่ที่มันยังเดินป้วนเปี้ยนอยู่ด้านนอกก็ได้ยินเสียงมันจึงตัดสินใจมุดลงมาดู แล้วพอมันเห็นว่าเทเนอร์ยังไม่หมดลมหายใจ ไอ้เจ้าลิกซี่เลยจะส่งเขาไปอยู่ที่ชอบที่ชอบสักที แต่แล้วจู่ๆลิกซี่ก็สัมผัสได้ว่ามีใครบางคนอยู่ที่นี่กับเขาด้วย แล้วมันก็ได้หันไปมองศพของกาเลต เขาก้มหน้าลงไปดูใกล้ๆ ทันใดนั้นเจสสิก้าจะดันศพของแฟนตัวเองใส่ไอลิกซี่ จนมันถอยหลังไปชนตะปูปักเข้าหัวเต็มๆ ตายคาที่แบบไม่ต้องสื่อ เจสสิก้าหยิบปืนลูกซองของมันมาแล้วบอกลาเคเลฟแล้วเธอก็ได้วิ่งไปหลบในหนองน้ำข้างๆกับโรงแรม ตัดมาที่กอร์ดอนมันจะเดินหาเจสสิก้าไปทั่ว จนมาจบที่หนองน้ำ กอร์ดอนหยิบไม้ขึ้นมาไล่แทง เพื่อจะเจอกับเจสสิก้าที่ดำน้ำอยู่ เจสสิก้าไม่ปล่อยโอกาสนี้หลุดลอดไป เธอโผล่ปลายลำกล้องปืนขึ้นมาจากผิวน้ำ แล้วลั่นไกเสียงดังสนั่นเข้ากลางตัวไอ้ชั่วกอร์ดอนตายไปอีกคน สมิธรีบวิ่งตามมาดูแต่เจสสิก้าเธอก็หายไปแล้วณตรงจุดนี้ผมขออธิบายก่อนนะครับ สาเหตุที่เจสสิก้าเธอมีความสามารถทางด้านนี้ เนื่องจากว่าเจสสิก้าสมัยเด็กเคยเข้าป่าไปกับพ่อ ทำให้เธอมีความรู้ด้านการเอาชีวิตรอดติดตัวมาด้วย กลับมาที่หนัง ตอนนี้เจสสิก้าจะเข้ามาในหลังรถพ่วงเพื่อหากุญแจ แต่พอขาออกไอสารเลวสมิธดันมายืนอยู่ตรงหน้าพอดี มันรัวแทงมีดใส่เธอไม่ยั้ง แต่เจสสิก้าก็ถอยหลบได้อย่างหวุดหวิดไปหลายรอบ เจสสิก้าถอยมาจนเจอกับถังทินเนอร์ แล้วราดใส่ตัวมันพร้อมกับจุดไฟแช็ก เกิดเปลวไฟลุกท่วมทั่วทั้งตัวของไอสารชั่ว สมิธวิ่งกรีดร้องตรงดิ่งไปที่หนองน้ำ ส่วนเจสสิก้าก็จะวิ่งออกไปจากโรงแรม เช้าวันต่อมา เจสสิก้าที่วิ่งมาถึงถนนหลวง เธอจะโบกรถขอให้คนที่ผ่านมาช่วยแจ้งตำรวจให้ที ฉากต่อมาตัดกลับมาที่โรงแรมสยอง นายอำเภอจะเข้ามาตรวจที่เกิดเหตุ แต่ศพทั้งหมดมันก็ไม่อยู่แล้ว ทว่าคราบเลือดกับกล้องวงจรปิดยังคงอยู่ ที่ซวยคือดูเหมือนว่าไอ้ตำรวจคนนี้จะรู้จักกับกอร์ดอนเป็นอย่างดี มันไม่คิดว่ากอร์ดอนจะเป็นคนร้ายอย่างที่เจสสิก้าให้ปากคำ แต่ยังไงซะที่นี่ก็ต้องมีคนตายแน่ๆ เพียงแต่ว่ากอร์ดอนเขาเป็นแค่ผู้จัดการโรงแรม เจ้าของจริงๆอยู่ที่ฟลอริดาโน่น แล้วในฉากจบของเรื่อง ไอสารชั่วสมิธจะเอาเทปทั้งหมดมาขายให้กับพี่หมวกแดง แล้วมันเองก็บอกว่ารอสัก สองสาม อาทิตย์ ค่อยกลับไปที่โรงแรมแล้วเปิดขึ้นมาอีกรอบ ครั้งนี้เขาสัญญาว่าจะไม่ให้พลาดอีกเด็ดขาด จวบจนท้ายที่สุดด้วยการทำงานที่หละหลวมของตำรวจ พวกเขาไม่สามารถปิดคดีนี้ลงได้ ทำให้อีกหลายสัปดาห์ต่อมา สมิธจึงสวมรอยเป็นผู้จัดการโรงแรมคนใหม่ เขาเข้ามาเปิดโรงแรมขึ้นอีกครั้ง ส่งผลให้ สาม ปีต่อมาในปี สองพันเจ็ด ตำรวจพบเทปการฆาตกรรมสุดโหดถึง สองร้อย ม้วน มีคนตายไปไม่น้อยกว่า สี่ร้อย คนโดยประมาณ หากวันนั้นตำรวจทำการสืบค้นอย่างจริงจัง มันคงไม่เกิดเหตุการณ์น่าสะเทือนขวัญกับชีวิตทั้ง สี่ร้อย คน ที่พวกเขาจากไปอย่างสุดแสนจะทรมาน แล้วเรื่องราวของ Vacancy ห้องว่างให้เชือดภาคที่สอง ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ